สวัสดีค่ะ ดูคลิป Unboxing ของที่สั่งจากไทยแล้วนะคะ คราวนี้มา Unboxing ของที่เราช้อปปิ้งออนไลน์ในเกาหลีกันบ้างค่ะ ว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างนะคะ แล้วก็เราได้ช้อปปิ้งผ่านเว็บไซต์ของเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Coupang หรือว่า Gmarket แล้วก็จะมีแอปช้อปปิ้งออนไลน์เสื้อผ้าของเกาหลีมาแนะนำให้รู้จักด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากของที่สั่งจากเว็บนี้เลยนะคะ Coupang นั่นเอง หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างนะคะ เว็บสั่งของออนไลน์ที่ชื่อว่า Coupang เขาขึ้นชื่อเรื่องการส่ง เรียกว่า Rocket 배송 ก็คือส่งรวดเร็วเหมือนติดจรวดนะคะ กองนี้ที่เราสั่งเนี่ยสั่งตั้งแต่เมื่อคืนสักประมาณตีหนึ่งตีสองได้ แล้วก็วันนี้หกโมงเย็นก็มาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ติดจรวดจริงๆ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ก็จะมีทั้งของที่เราสั่งเองแล้วก็ของที่โอป้าใส่ตะกร้าไว้แล้วก็ให้เรากดจ่ายเงินให้นะคะ อันแรกก็จะเป็นอันนี้ เป็นฟิลเตอร์ถ้วยน้ำที่เป็นน้ำพุของแมวนะคะ แสดงว่ามันก็ต้องมีน้ำพุมาด้วย อันนี้เป็นเครื่องโกนหนวดนะคะ แน่นอนว่าไม่ใช่ของเรา อันนี้เป็นวิตซีของมิชานะคะ อันนี้เราสั่งเอง เป็นแอมพูวิตซีของมิชานะคะ รุ่นนี้ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นน้ำพุแมว ใช่แล้ว เป็นน้ำพุแมว ลูกเราจะกินเป็นไหมนะ เดี๋ยวต้องมาลองดูนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นต้องแกะไหม อันนี้เป็นทรายแมวนะคะ แล้วก็นี้ อันนี้จาก Gmarket นะคะ รองเท้าแตะของโอป้านะคะ คือจริงๆมีแล้วนะคะ รุ่นนี้สีเดียวกันแบบเดียวกันนี่แหละ แต่ว่านางใส่จนขาดไปแล้ว เราก็เลยสั่งให้ใหม่นะคะ ไซส์สี่สิบห้า ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่เราช้อปปิ้งมาจากแอปช้อปปิ้งเสื้อผ้าออนไลน์ที่ชื่อว่า ZigZag นะคะ หรือว่าออกเสียงภาษาเกาหลีว่า จิกเจกุ คือร้านเสื้อผ้าพวกนี้เขาก็มีเว็บไซต์ที่เราสามารถสั่งได้ตรงจากเว็บไซต์เขาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อผ่านแอปนี้ มันจะเป็นแอปที่รวมร้านขายเสื้อผ้าไว้หลายๆร้านด้วยกัน แล้วก็พอซื้อแล้วเราสามารถเขียนรีวิวแล้วเราก็จะได้รับ point มานะคะ ซึ่ง point ตรงนี้เราก็จะเอาไปใช้ในการลดราคาในการซื้อเสื้อผ้าครั้งต่อไปได้ อันนี้เราสั่งมาจากร้านเดิมนะคะ ชื่อว่ายุกยุกเกิร์ลเขาแถมถุงเท้ากับขนมมาให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบนี้เราสั่งเป็นเดรสสีเขียวมานะคะ แกะให้ดูนะ น่ารัก เป็นแขนสั้นนะคะ แล้วก็ไม่ยาวมากใส่สบายๆ ต่อมาก็จะเป็น อันนี้เป็นคนละร้านนะคะ แต่ว่าสั่งจากเว็บ เอ้ย สั่งจากแอปเดียวกัน เป็นเสื้อยืด ลายน้องหมาโกลเด้น นี่ ทาสหมาอย่างเรา นี่ <laughs> น่ารัก เป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็ใส่สบายๆเนาะ หลวมๆ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกองนี้กันบ้างนะคะ เริ่มจาก อันนี้ก็จะเป็นถ้วยสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะพิมพ์เค้กเหรอ มันเป็นไซส์ที่สามารถเข้ากับ air fry ของเราได้นะคะ เผื่อบางทีอยากทำเค้กทำอะไรกินก็เลยซื้อเป็นไซส์นี้มา เป็นไซส์มินิ นี้เป็นเสื้อยืดของโอปป้านะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกพวกนี้ที่ห่อของมานะคะ อันนี้เราสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ก็คือบางถุงแบบนี้เราเอาไปใส่เป็นทรายแมวเวลาจะทิ้งนะคะ ก็ช่วยลดขยะไปได้อีก แต่ถ้าเป็นถุงที่มีรูตรงนี้แบบนี้แล้วมันใส่อะไรไม่ค่อยได้ เราก็จะทำการทิ้งเป็นขยะพลาสติกไปนะคะ ต่อมา ถ้าเป็นซองซองแบบนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ นี้ก็เป็นเสื้อยืดโอปป้าอีกแล้วนะคะ เป็นสีขาวใหญ่มาก นี่นะคะ California Beach อันนี้ก็เหมือนเดิมเอาไปรีไซเคิลทำเป็นถุงขยะได้นะคะ ต่อมาเป็นกล่องนี้นะคะ พิมพ์ทำน้ำแข็งรูปมิกกี้เมาส์นะคะ ต่อมาเป็นลังนี้ อันนี้เป็นวิตามินยี่ห้อ Cinovit Evening Primrose Oil นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เรากินวิตามินของ บี บี Lab อยู่ที่เป็นตัว White Up นะคะ กินติดต่อกันมาสักพักแล้วประมาณ ห้าหก เดือนได้แล้วนะคะ แล้วก็กะว่าจะกินต่อยาวๆเลย แต่พอจะเข้าไปกดสั่งในเว็บ ปรากฏว่าเขาเหมือนเขา discontinue ไปแล้ว คือเขาไม่ขายตัวนั้นแล้ว เราก็เลยหาเป็นวิตามินบำรุงตัวอื่นนะคะ ก็ได้เป็นตัวนี้มา แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่เป็นแบบดื่มด้วย ถ้าเป็นคอลลาเจนที่เป็นแบบดื่มที่ดังๆในเกาหลีตอนนี้จะเป็นของ Super Collagen ที่เป็นสินค้าในเครือ Amore Pacific ที่ซงเฮเคียวเขาเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่นะคะ เขาปรับสูตรใหม่ออกมา ซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเลย เราก็เลยลองหาเป็นแบบอื่นนะคะ ก็ได้เป็นอันนี้มา เป็น hyaluronic acid ที่เป็นแบบดื่มนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะ work ไหม ต่อมาเหลือสองอันสุดท้าย อันนี้เป็นชุดเดรสของเราเอง เป็นเดรสผ้าฝ้ายนะคะ สีดำ นี่ เอ๊ะ ดูเหมือนจะตัวเล็ก เป็นแบบยาวนะคะ น่ารักดีนะฮะ สุดท้ายเป็นกล่องนี้นะคะ เครื่องชั่งตวงนะคะ แบบดิจิตอล เพราะว่าเราสั่งพิมพ์เค้กมาเผื่อว่าทำขนมนะคะ เห็นเขาบอกว่าเวลาทำขนมสูตรจะต้องเป๊ะนิดนึง ก็เลยซื้อเป็นที่ชั่งตวงแบบดิจิตอลมาใช้ดูนะคะ ยังไม่สุดท้ายเหลืออีกกล่องหนึ่งนะคะ ดูออกไหมว่าเราสั่งอะไรมา อุ๊ย Lip Ink ของ Peripera นะคะห่อมาเป็นแหนมเลยใหญ่มาก เป็นเบอร์ สิบเจ็ด ที่เราเคยหวีดไว้ใน Instagram ว่าสีสวยมากนะคะ สีนี้ไม่ได้มีขายที่ Eve and Boy เอ้ย ไม่ได้มีขายที่ Olive Young หรือว่าหน้าร้านทั่วไปนะคะ จะต้องสั่งในเว็บไซต์เท่านั้น เราก็เลยสั่งมา นี่ ลองปัดปาดแกล้งๆให้ดูไหม สวย แต่มันจะเข้ากับเราไหมนะ นี่ เป็นสีแบบนี้นะคะ Unboxing ออนไลน์ช้อปปิ้งของเกาหลีก็จะประมาณนี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะช้อปปิ้งอะไรบ้างติดตามกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ก็คือขยะที่เราแยกจากการ unboxing นะคะ ก็จะแยกเป็นอันนี้เป็นกระดาษทั่วไป กระดาษลังก็แยกทิ้ง ส่วนตรงกลางนี่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นขยะทั่วไปหรือขยะพลาสติกนะคะ จะต้องเช็คอีกทีก่อน ส่วนอันนี้เป็นถุงที่เราจะเอาไปรีไซเคิลโดยการใส่ขยะทิ้งอีกทีนะคะ ก็ประมาณนี้